ขออนุญาตแก้ไขอนาล็อกกับดิจิตอลต่างกันอย่างไรครับนายบูอ๋อโอเคผมก็กะไว้แล้วน่าจะอนาล็อก <coughs> คืออย่างนี้ครับ ดิจิตอลเนี่ย มันคือการจำลอง อนาล็อก มันคือการ มีการสร้างเสียงจากตัวแปร ใช่ไหมตัวแปรก็คือชิป capacitor ต่างๆมีตัวแปรต่างๆแต่ ดิจิตอลคือการจำลอง ข้อดีข้อเสียมันต่างกัน นะครับการจำ ดิจิตอลเนี่ยไอ อนาล็อกเนี่ย มันเป็นแค่ สมมุติว่าเราจากกีตาร์เข้า เอฟเฟกต์อนาล็อกอันนั้นเราเข้า amp ถูกไหม ถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ย มันจะไม่ช่วยอะไรเราเลย นึกออกปะสมมุติว่าเราอยากจะ ได้โทน สมมติเราชอบโทน Stevie Ray Vaughan เนี่ย Stevie Ray Vaughan ประกอบด้วยอะไรครับประกอบด้วย Strat คอดำ ถูกปะ แล้วก็ผ่าน เอฟเฟกต์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ super reverb แล้วก็ดอก EV ถูกไหม ฉะนั้น ถ้าคุณมีอนาล็อกอันเดียว ที่อนาล็อกหมายถึงว่าคุณมีอนาล็อกหนึ่งชิ้น ในขณะที่ Stevie Ray มีอนาล็อกกี่ชิ้นน่ะกีตาร์ นะมา pedal มา amp สมมติเขามีอนาล็อกสามช่วงเนี่ย ถ้าคุณมีแค่อนาล็อกของคุณหมายถึงว่ามีก้อนอันเดียวคุณมีแค่อันเดียวคุณไม่เข้าใกล้ Stevie Ray Vaughan หรอก ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า ดิจิตอลเนี่ยแม่งจำลองได้หมด นึกออกว่ามันจำลองลักษณะดอกลำโพงได้ ใช่ไหมจำลองลักษณะ amp ได้ แม้กระทั่งจำลองลักษณะ room ที่ใช้เล่น ก็จำลองได้ ถูกไหม ฉะนั้น ถ้าเอาความเหมือนเนี่ยดิจิตอลแม่งเหมือนกว่าอยู่แล้ว แต่ feeling dynamic มันจะบื้อ ก็คือหมายถึงว่ามันจำลองแบบเนี้ยกูก็เป็นของกูอย่างเงี้ย เพราะในขณะเดียวกัน เวลาคุณลด volume เวลาคุณดีดเบาลง เอฟเฟกต์การสะท้อนการกระพือของดอกลำโพงการขยับของ cabinet การสะท้อนในห้องใน room มันจะต้องไปถูกเปลี่ยนไปนี่คือความเป็นจริงนึกออกปะ dynamic ต่างๆตามน้ำหนักมือที่ฟาด ดิจิตอลมันจะไม่เกิดสิ่งนั้น แต่มันเกิดนะถ้าเป็นรุ่นดีๆเนี่ยมันเกิดมันพยายามทำให้เหมือนขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไงมันก็จะไม่เหมือนเท่าอนาล็อก แต่อย่าลืมนะถ้าคุณเล่นอนาล็อกปุ๊บคุณต้องมีครบตั้งแต่หนึ่งหัวจนสุดทาง นึกออกไหมความดังที่มันเหมาะสมคุณต้องเปิดได้ดังขนาดนั้นด้วยนะ room คุณต้องใหญ่แบบนั้นด้วยนะ ถ้าคุณมีครบ ถ้าคุณมีครบ แล้วคุณก็สิ่งที่คุณขาดก็คือ skill การเล่นเนี่ยนะ หมายถึงว่าถ้าคุณจะกระแทกเพื่อให้มันฟึดอย่างนั้นอ่ะคุณต้องดีดให้เป็นด้วยนะ นึกออกไหมแต่ดิจิตอลเนี่ยไม่ต้องดีดอย่างนั้นก็ได้นะ คุณแค่ให้ดีดได้ประมาณนึงมันก็ช่วยคุณได้ ถ้าถามว่าอันไหนดีอันไหนต่างกันอย่างไรเนี่ย มันก็คืออย่างนี้แหละ ฉะนั้นมันเถียงกันไม่มีวันจบสิ้นเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เล่นดิจิตอลที่ชอบดิจิตอลชอบ Kemper ชอบอะไร เขาก็บอกโหเทคโนโลยีตัวนี้ทำเหมือนอยู่แล้วมันเหมือนอยู่แล้ว มันเหมือนใช่มันเหมือนแต่ว่า ถ้ามัน จริงทั้งหมดแท้ทั้งหมดแท้ตั้งแต่คนเล่นน่ะ ยันสุดทางอ่ะมันจะดีกว่า แต่ปัจจัยมันเยอะ นึกออกไหมฉะนั้นเราอยู่ในห้องอยู่ในอะไรเงี้ยบางทีผมว่าก็ นั่นแหละ มันก็แล้วแต่ความเหมาะสม หรือถ้าเราทำเพลงเงี้ยสมมุติว่าเราจะมีไอเดียในการทำเพลงเราจะ record เพลงโหกว่าจะแบบ กว่าจะจิบ amp มากว่าจะเสียบกว่าจะเอาไมค์จ่อกว่าโอ้โหตายห่า ไอเดียแม่งหายไปดีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเล่นแบบดิจิตอลเนี่ยมัน record ได้เลยแล้วก็ พอเวลาเรา record ทำเพลงหรือถ้าเราเล่นดนตรีแบบที่ไม่ improvise เนี่ยคือการ improvise ดนตรีเนี่ยเวลาเราด้นเนี่ยเราจะด้นด้วย dynamic ด้วย ใช่ไหม band จะขยับไปยังไงเนี่ยมันอยู่ที่ dynamic มันอยู่ที่ dynamic ที่เรา เล่นเราฟาดปุ๊บกองฟาดแป๊บไงมันจะออกแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดิจิตอลเนี่ยมันจะไม่มีเสียงพวกนี้ ฉะนั้นคนที่ชื่นชอบดิจิตอลก็คือเขาก็จะเล่นเพลงในแบบหนึ่ง ในแบบที่ไม่ด้นเขาอาจจะเล่นบลูก็ได้แต่เขาไม่ด้น เขาจะเนี้ยแกะมาอ่ะ ตั้งแต่แรกมายันสุดท้ายกีตาร์เล่นยังไงมึงกลองเล่นยังไงมึงเบสมึงเล่นไงมึงเล่นมานะแล้วกูก็จะเล่นของกูมานะแล้วก็มารวมกันแต่เป็นบลูนะ ถ้าอย่างเงี้ยเล่นดิจิตอลก็ได้เพราะเน้นความเหมือนไป ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเล่นแบบ ด้นเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้แหละไอ้ดิจิตอลเนี่ย มันเรื่อง dynamic มันไม่ชัด บางทีฟาดไปแม่งไม่ออก เบาแม่งไม่ออกแม่งก็คาอยู่แบบเดิมอะไรเงี้ยมันก็คืออยู่ตรงนั้น นะมันต่างกันอย่างเงี้ยแหละแต่จะชอบยังไงก็แล้วแต่นั่นแหละแล้วแต่ลักษณะจริตการเล่น แนวเพลงแต่ว่าแนวบลูมันก็ผมว่ามีแล้วแต่จริตว่ะคือนี้เดี๋ยวนี้บลูอะไรอะไรแม่งก็บลูหมดอะใช่ไหม เหมือนกันแหละมันก็ feeling ได้มันอยู่ที่จริตการเล่น ที่หน้านะครับ
แล้ว
แล้วเรากดสมัครครับ
ติดตามได้ใช่ไหม
ข้างๆนี้นะคะนี่
อ่ะเต็งจิ้มไป
ที่ต้องบอกทั้งหมด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เต็งจิ้มได้
ด้วย
เต็งจิ้มสมัครไปอ่ะจิ้ม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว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 
สมัครเลย
เฮ้ยผมติดตามแล้วผมติดตามแล้ว
ติดตามเมื่อกี้
นี่นะ กดสมัคร สมัคร
อ๋ออันนี้มัน iPhone
อ๋อเหรอไม่เหมือนกันอ่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แล้วมันก็จะมีให้เลือก
มันไม่ให้เลือก
มีสนับสนุนค่าเบียร์80 บาทแล้วก็เลือกมาดิ
อ่าอ่า
แล้วก็จะมีผู้ค้น
ความลับจากสวรรค์
ความลับจากสวรรค์คนนักสวรรค์นี่คือ300
150
บาทคือจะได้ดูคลิปละคนนี้จะได้ดูคลิปละ
ถ้าค่าเบียร์ไม่ได้ดูคลิปนะ
อืม
ค่าเบียร์จะไม่ดูคลิปแต่ว่าได้ความแบบ ความจุบุ
ได้ติดดาว
ได้ติดดาวได้อะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
ได้เป็นผู้สนับสนุน
แล้วก็มีอีก
ไม่รู้ว่ามีอย่างนี้แล้วด้วยเดี๋ยว
มีเด็กปั้น
แล้วมีเด็กปั้นเด็กปั้นนี่คือเดือน
เดือนละ1,000 บาท
คือใครอ่ะ
ละพันเด็กปั้นนี่คือได้ดูคลิปด้วยแล้วก็จะสามารถส่งคลิปเรียนได้
อืมอืม
เรียนแบบส่งคลิปเล่นแบบส่งคลิปอ่ะ อย่างเช่นส่งคลิปมาอย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็ดูคลิปไอ้ที่เตรียมตัวใช่ไหมเขาก็ส่งมาเนี่ยผมทำอย่างนี้ break up หรือยังครับเขาส่งคลิปมา
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อเหมือนสอนไม่ให้
แบบว่า